ของซิบิลราฟ ผมพอดีเขามาเองไม่ได้ผมต้องเอางานเขามาเป็นงานบนกระดาษก็เลยมีแต่งานชิ้นไม่ค่อยใหญ่มาก เออ เขาเขามีงานชิ้นใหญ่กว่านี้แล้วก็มีงาน ที่เขียนบนแคนวาสที่ก็มีน้ำหนักของเขาเองครับ ตอนนี้มีใครออกเพื่อนอีกคนหนึ่ง เป็นชาวบูลแกเรียเพื่อนคนนี้ก็ตอนนี้เป็นคนเพื่อนสนิทกับผมอายุก็ห่างกับผมสิบกว่าปี เป็นรุ่นน้อง คนนี้เป็นคนที่ทำงาน หลายๆอย่างเขา เขียนภาพ ทั้งทำวิดีโอ ทำงานเป็น concept art ทำงาน install แล้วผมชอบงานของเขา มาเป็นเวลานานแล้วเขา เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยง่ายเป็นคนที่มีข้อแม้เยอะ แต่ แต่งานของเขาน่าสนใจมากผมงานเขาเป็นคนที่ไม่แคร์เขาไม่แคร์วงการศิลปะไม่แคร์ว่า เขาจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีคือเขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้ว แล้วชัดเจน แล้วก็ อย่างหนึ่งคือจริงใจ ก็งานที่เอามาในนิทรรศการนี้ก็เป็น ก็เลยมีแค่ วิดีโอ สั้นๆสามชุดแล้วก็มีงานที่เขียน ภาพเขียนของเขาที่เขียนบนกระดาษแมกกาซีน ชิ้นเล็กๆ เป้อุดม เป็นความจริงเป็นดีไซเนอร์ก็ก็เรียน art มาแต่ว่า ตอนหลังก็ไปมีชื่อเสียงทางด้านดีไซน์ ก็ เป็นคนสุดท้ายที่ผมชวนมาร่วม เพราะคิดว่างานของเขามันจะแตกต่างไปจากคนอื่นแล้วมาทำการความแตกต่างอันนี้มันทำให้มันมาทำให้เสริมนิทรรศการ ครับวันธนี วันธนีเนี่ยเป็นเป็นมีเป็นเป็นงาน object ที่ เป็นเป็น object แบบเกมที่ชวนเข้ามาเพราะว่ามีงานอื่นที่น่าสนใจก็เลยชวนเข้ามา ร่วมแสดงครับ อ๋อโคมอ๋อโคมเป็นเป็นรุ่นน้องที่ผมติดตามมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วก็เห็นงานงานสีน้ำบนกระดาษ ชุดนี้ผมเห็นมาตั้งนานแล้วก็ เมื่อต้นปีก็เลยมาขอดูของจริงเขาแล้วก็ เออแล้วชอบก็เลยคิดว่าเออก็เลยชวนเขามาร่วมนิทรรศการนี้ด้วยครับก็มีแข่งเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นดีกว่าเพราะว่าความจริง การทำงานศิลปะเนี่ยมันเป็นมันมันเหมือนกับคือคนทำงานทุกคนก็มีชะตากรรมของเขาเอ่อมีทางของเขาเอ่อ มันก็ไม่ได้ต่างไปกับชีวิตการใช้ชีวิตของเราเองหรอกเอ่อทางของทุกคนเนี่ย มันมีอยู่แล้ว เอ่อใครจะเจออะไรไม่เจออะไรเนี่ยมันเป็นผมว่ามันเป็นชะตากรรมที่ถูกกำหนดมาแล้ว เอ่อผมไม่ได้เป็นคนเชื่อเอ่อ เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าบางอย่างเนี่ยผมก็เชื่อว่า มันเป็นทางทุกคนมีทางของเขาแล้วแล้วผมเองผมก็ยัง ผมเองผมก็ยัง ยังต้องต้องเดินทางของผมอยู่ผมยังเพราะงั้นไม่บังอาจที่จะไปแนะนำคนอื่น ในในอะไรทั้งสิ้นก็มีอยู่อย่างเดียวคือถ้าอยากจะทำอะไรให้ทำจริงๆแล้วก็ต้องต้องต่อสู้แล้วไม่ไม่มัวแต่อ้าง